โอ้ไฮโยวันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องสูตรลับตำรับดันเจียน เป็นอนิเมะที่ดูได้ใน Netflix นะครับ มี ยี่สิบสี่ ตอน ผมดูช้าหน่อย พอดีว่าเคลียร์อนิเมะของปี สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้มากที่สุด ผมมาเก็บเรื่องดีๆไว้ช่วงท้ายๆหน่อย ถ้าเรื่องที่ผมคิดว่าแบบว่ามันแบบไม่น่าจะดีว่าดีไม่เยอะ ก็ดูไว้ก่อนแบบแล้วก็ให้เรื่องดีๆฮิวใจ ซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวกับคนแปลกหน้าสี่คนนะไลออส เผ่าทอแมน มาซิล เผ่าเอล ชิวชัด เผ่าฮาฟุต เซนชิ เผ่าคงแคะสี่คนนี้มาจับปาเป้ร่วมกันลง dungeon ตัวพระเอกยานไลออสต้องการตามหาน้องสาวใน dungeon โดยระหว่างทางจะต้องกินอาหารที่ทำจาก monster นี่ก็คือจุดเด่นของเรื่องเลย ซึ่งนันดู ยี่สิบสี่ ตอนนะบอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่ดีมากๆเลย คือแรกๆที่ผมดูอ่ะก็ยังไม่ได้ปิดเลยมาหรอกแต่พอดูไปเรื่อยจะเริ่มรู้สึกว่าชอบอะรู้สึกว่าเริ่มเพลินแล้ว คือในเรื่องมันจะไปเรื่อยๆแบบนี้แหละทำอาหารใน dungeon ทำเมนูอะไรแปลกๆอะที่เราคาดไม่ถึงนะว่ามันจะมีอยู่บนโลกอะแต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องของโลกแฟนตาซีเนี่ยแปลว่าการกิน monster มันใช่เรื่องปกตินะกลุ่มคนพวกนี้จำเป็นต้องกินเนี่ย monster แบบก็แบบแปลกๆอะคือที่พูดมาในเรื่องเหมือนเหมือนจะมีแค่นี้เนี่ยแล้วไประหว่างทางอะมันมีอะไรพิเศษอะที่เรารู้สึกได้ว่าเรื่องนี้คนแปลกเรื่องนี้มีความใจรักในการทำแนวลง dungeon มันมีองค์ประกอบที่ดีมากๆเลย การกินอาหาร monster ว่าชนิดนี้กินได้ไม่ได้พวกนี้มีการอธิบายลักษณะจุดเด่นของ monster ความอันตรายในการลง dungeon สถานที่โบราณในเรื่องผู้คนที่พามา dungeon หรือการปราบ monster ว่ามีจุดอ่อนอย่างไรมีสมบัติมีอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่ามันรายละเอียดมันดีมากเลยนะโคเรื่องเรื่องนี้คือแบบวาง setting โลกได้ดีมาก คือมันรู้สึกว่าเหมือนการลง dungeon จริงๆนะพอล่าจริงๆนะคือการป้าหาน้องสาวไปการกินอาหารนะมันก็เป็นระหว่างทางนะตลอดเรื่องนะแล้วกลุ่มคนสี่คนนะช่วงแรกๆนะมันไม่ได้เล่าปมตัวละครเลยนะกลุ่มสี่คนมันก็รวมตัวกันแล้วอะเราแทบไม่ได้รู้เรื่องราวของตัวละครเลย เราอาจจะไม่ได้อินเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละคร คือพอดูไปเรื่อยอะจะรู้สึกรักกับตัวละครกลุ่มนี้แหละกลุ่มคนแปลกหน้าเนี่ยส่วนผู้พันนะตัวละครมีหน้าที่ชัดเจน อีกคนต่อสู้ อีกคนใช้เวทมนต์ อีกคนคอยหากับดักทำอาหาร ยานไลออสพระเอกของเรื่องก็มีหน้าที่แบบว่าต่อสู้ชื่นชอบใน monster ถึงแม้นิสัยตัวละครจะแปลกๆไปมันในบางที แต่โดยรวมก็เป็นคนที่พึ่งพาได้ แล้วก็มีใจรักที่จะช่วยน้องสาวจริงๆ แล้วก็รักพวกพ้องมาซิลเองก็เป็นถึงแม้จะเป็นตัวละครที่ออกมาแนวประหลดหมุด เป็นตัวละครเผ่าเอลที่ว่าทำได้ดีมากๆนะมีหน้าที่คือการใช้เวทมนต์ก็ซึ่งเป็นจุดเด่นในจุดนี้ แล้วก็ตัวละครที่เอาในกลุ่มเนี้ยมันรักพวกพ้องหมดเลยถึงแม้ทะเลาะกันมันเถียงกันมันไปโดยรวมกลุ่มนี้มันก็รักกันแหละ คือเผ่าเอลทำได้ดีมากเลยเนี่ย มีความน่ารัก แล้วก็มีการเปลี่ยนทรงผมลายโซนเนี่ยเออชอบจุดนี้ คือเผ่าเอลอะไม่ไม่จะเป็นบอนไม่จะเป็นบอนออกมาแนวเซ็กซี่เสมอไปอะเป็นมาซิลแบบนี้ดีแล้ว ชิวชัดก็เป็นตัวละครที่พอพอรู้อายุจริงก็แบบว่า โอ้โห เกินคาดนะอายุ เป็นตัวละครที่มีประโยชน์เหมือนกันในการหากับดักใน dungeon เนี่ยว่ามีจุดไหนมันที่มีกับดักเซนชิตัวละครนี่เป็น ตัวแบกของเรื่องเลยในการทำอาหารก็มีปมนะ แล้วค่อยมาพูดถึงกันเรียกว่าทุกตัวละครมีหน้าที่ของตัวเองหมดเลยมีจุดเด่นของตัวเองผมรู้สึกว่าแบ่งหน้าที่ได้ดีมากเลยทำให้เรารู้สึกว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่รักกันผูกพันคนดูรู้สึกถึงได้นามภาพก็ถือว่าดีเลยโอเคเหมาะสมกับตัวเรื่องเออการต่อสู้ในเรื่องนี้ก็มีนะแต่ว่ามันจะไม่ใช่จุดเด่นไหนมากอะมันอ่อนเนี่ยแบบว่าหาจุดอ่อนแล้วก็ต่อสู้ปราบ monster เดียวมีหลักการและเหตุผลเออแล้วเรื่องนี้มีความแบบแอบ dark นะเรื่องนี้ถึงแม้มันดูเหมือนชิวๆอะแต่ว่ามีความ dark เหมือนกันนะดีหมดเลยนะเพลงเปิดปิดเป็นส่วนตัวผมชอบเพลงเปิดที่สองมาว่าซึ่งโดยรวมที่ผมพูดมามันเป็นอนิเมะที่ว่าจะ perfect อนิเมะเลยอะคือถ้าผมให้คะแนนนะผมให้ไปเลยสิบคะแนนถึงแม้ผมจะมีช่วงแบบว่ามันเรื่อยๆแต่ผมว่ามันดูเพลินนะยี่สิบสี่ตอนนะถึงแม้ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่จูนกับกลุ่มนี้มากแต่พอดูไปเรื่อยมันรู้สึกถึงได้รอเซียนสอนต่อไปซึ่งมาถึงช่วงพูดคุยกันนะเนื้อหาในเรื่อง เมนูที่แปลกๆในเรื่องนะที่ผมเห็นเลยนะก็คือไอชุดเกราะอัศวินนะคือผมก็คิดว่าไอชุดเกราะอัศวินมันจะกินได้เหรอวะคือพอถึงตอนเกี่ยวกับชุดเกราะอัศวินที่ว่ามันเดินได้อะแต่ถ้าผมกลับไปแล้วว่าเดี๋ยวแบบต้องกินแน่นอนเลยว่ะสุดท้ายใช่ด้วย คือมันมาเฉลยว่ามีเป็น monster ที่แบบเป็นประเภทปรสิตอะสิงอยู่ในชุดเกราะมีเอาพวกเกาะไปนึ่นยานด้วยมังกรแดงที่กินน้องสาวพระเอกไปแล้วก็มีการคืนชีพโดยการใช้เวทมนต์ดำด้วยแต่ว่าน้องสาวก็กลายเป็น monster ไปด้วยแล้วก็ได้เจอกับเจ้าแห่ง dungeon รอดูว่าเซียนสอนจะปราบได้เปล่าเพราะ skill โหดมากอะ คือแบบไม่น่าสู้ได้อะเซียนแรกก็ช่วยน้องสาวไม่ได้ปันรอเซียนสอนต่อแล้วก็ความ dark ในเรื่องอย่างปมของเซนชิที่ว่าที่มาของเซนชิมามายังไงเมื่อก่อนเซนชิก็เคยเดินทางใน dungeon เนี่ยแต่กลับขึ้นข้างบนกลุ่มพวกพ้อนตายหมดแล้วชีวิตมีรอดแค่เซนชิคือระหว่างทางใช่ไหมแบบโอ้โหแบบอย่างตอนที่บอกว่าอาหารหมดอะ จนต้องกินม้าที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ย อู้แบบเป็น dark แล้วพวกพอแบบทะเลาะกันมากในพวกเนี้ยพวกพออีกคนก็จะช่วยชีวิตเซนชิถ้าใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่าคุณรู้สึกไงกับเรื่องนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ